ลูกค้าค่ะ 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 ไข่ไข่ส้มตำค่ะ
ขายส้มตำเหรอคะ
แม่อยากกินไหม
อ๋อมีส้มคะ
มีส้มตำเครื่องบินก็เดยี่ค่ะ
อ๋อมีส้มตำเครื่องบินกับส้มตำเยลลี่เหรอคะขายครกกี่บาทคะ
สองร้อยบาทแค่ไม่
โอ้โหแพงจังเลยอะ
ไม่ ไม่แพ้อร่อย
ไม่แพงอร่อยด้วยอืม
แม่มีจานด้วย
มีจานใส่ด้วยถูกสักถูกสุขลักษณะอนามัยด้วยใช่ไหมคะ
มีไข่ดาวด้วย
มีไข่ดาวด้วย
ก็มีน้องด้วย
อืม
น้องหลับอยู่ มาค่ะ มาค่ะไม่ใช่ใครโคกโคกปุ๊บตัวมาแม่ค่ะมาแล้วค่ะ อะไรเนี่ยและเสียอะไรกวนเลย โอเคเสร็จส้มตำเสร็จแล้ว ก็ แล้วก็เอานี้ไปไปใส่อันถ้วยค่ะ
แล้วเราจะไปตลาด
ตำค่ะใส่ส้มตำค่ะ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 ส้มตำไม่มีคนมาเลยหนูหลับค่ะที
ไปขโมยของดีกว่า
หลับ
แม่ค้าหลับเดี๋ยวลูกค้าขโมยของนะ
อื้อหือ
ส้มตำดีกว่า
พี่นอนอยู่นี้พี่ต้องนอนเดี๋ยวตื่นมาไปโรงเรียน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเช้าแล้วตื่นไปโรงเรียนสายมากินข้าวแล้ว
เอาไข่จานหนึ่งแล้วก็ส้มตำจานหนึ่งครับ
โอเคค่ะ โอเคเสร็จแล้ว
ไอ้เช่นเลยจัง
เออเร็วๆใส่จานก่อนเอาใส่จานกับถ้วยก่อน
ไม่ต้องแกะก่อนอ๋อเดี๋ยวจิบเจ็บอันนี้ครับ
นอนนอนพี่เดียวนอนเลย ไปนอน ตอนนี้เฮ้ยไม่มีลูกค้ามาเลย
จะทำไงอ่ะ
อ๋อที่ออกแล้วเราไปทะเลาะรถสับกว่า นี่รถสับของหนู นี่รถสับของจีด้าฮัลโหลลูกค้า ลูกค้ามาซื้อของแล้ว ลูกค้ารออยู่นี่ไปไหน ไปตลาดรอโอเคโอเคปึ๊บโอ้ยไม่มีลูกค้ามาเลย นอนหลับสักทีนอนคลากว่า ไม่มีใครมา มายืมของได้กว่าว้ายจับได้เนอะไม่ไม่ลืมหนัง
เอาโทรตามลูกค้าสิ
ลูกค้าไม่อยู่
อ๋อแล้วลูกค้าไปไหน
ลูกค้าไปข้างนอก
ก็บอกว่าให้ลูกค้าเสร็จธุระแล้วเลยให้ลูกค้ามาซื้อสิ
ลูกค้าไม่มี
อืมแม่ค้าทำไม่อร่อยสิลูกค้าไม่มีอ่ะ
คุณแม่หิวไหมคะ
หิวค่ะ
คุณแม่หิวเกมรับสายก่อน A B C ก็สีชมพูก็สีนี้แล้วก็พี่มาเสือส้ม น้ำไอติมมาขอขอนมาเคโออัเจเบเจวัวจันทร์สีชมพูวัวจันทร์สีฟ้าวัวจันทร์สีเหลืองสีเหลืองอยู่นี่สีส้มอยู่นี่
อืม
คิม
อ่าบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ได้แล้วนะคะ
กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย